สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราตอนเย็นๆอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะยกพลไปกินภูผาปิ้งย่างสาขาหนองหานจ้า บุฟเฟ่ทะเลเผา อันดับแรกก็จะมารีวิวเครื่องดื่มให้ดูก่อนเลยจ้า เครื่องดื่มถัดมาก็จะเป็นเมนูของหวานของทอด น้ำจิ้มก็จะมีสามอย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มปลาร้าจ้า อันนี้ถ้าน้ำจิ้มไม่เผ็ดซูซ่าโดนใจเราก็สามารถเติมได้จ้า มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารโซนอาหารทะเล ยกทะเลมาไว้ที่นี่เลยจ้า ปูกุ้งหมึก ปูกุ้งหมึกกั้ง หอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้าหอยแครง อันนี้หอยแครงนางชอบมากจ้า ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเป็นว่านางว่ารอรอลวกก่อน อันนี้มาถัดมานี่ก็จะเป็นโซนเนื้อที่ไว้สำหรับย่างสำหรับต้ม เขาก็แยกเป็นโซนเป็นโซนเลยจ้า ผักเนื้อวุ้นเส้น อันนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปเรียกน้ำย่อย ถ้าเราย่างไม่ทันแล้วก็กินอันนี้รอได้จ้า มีแมงดาทะเล นี่ถัดมาอีกก็จะเป็นโซนผักจ้า ผักต่างๆ อันนี้แหวนเพชรนะก็โอ้ยใส่ผ้าคีริ้วก่อนเลย เฮ้ยลืมพี่น้อง มาจ้า มาลงมือกินกันเลยจ้า เฮาก็สิยืนย่างแบบนี้เลยจ้า หนังย่างมันบ่สะใจจ้า วันนี้สองเตา หมูกระทะสองเตา ปิ้งย่างหนึ่งเตา จัดไปจุกๆเลยจ้า วันนี้ยกพลมา กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนจ้า จุกๆเลยมื้อนี้ โอ้ยกินอิ่มจนพุงออก จนข้าวแมวนี่ก็เริ่มออกแล้วได้พี่น้อง ใกล้แล้วก็สิอิ่มแล้ว อันนี้เราก็จะมาทำการย่างกันเลยจ้า นี่ก็จะเป็นเนื้อสัน สันคอหมู ดูโซนอาหารครบแล้วเราก็จะมาทำการย่างกันเลยจ้า ย่างหอมๆอย่างนี้เลยจ้า เติมถ่านไปแล้วสองรอบสามรอบจุกๆไปเลย กุ้งถ่านใหญ่ๆ หมูถาดเอ้ยปูถาดใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้า นี่ก็จะเป็นหม้อของแม่ พ่อแม่นะ ถัดไปก็จะเป็นปิ้งย่างอู้คำใหญ่ๆกับกิมจิไปเลยจ้า กิมจิร้านนี้แซ่บๆบ่เปรี้ยวเลยจ้า หอมอร่อยคำใหญ่ๆ อันนี้ก็จะมาทำการชิมหอยนางรมจ้า แกะมาเองกับมือหวานๆฉ่ำๆแบบนี้กันไปเลยจ้า คำใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยจ้านะ ชอบมากชอบมากนี่นางบอกว่าชอบมาก นี่เปลี่ยนกันชิมจ้า ชอบแซ่บอีหลีบ่เพิ่นว่าแซ่บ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 เธอแซ่บแซ่บอืมแซ่บอีหลีหวานจ่วยจ่วยนะมาบเข้าให้อีกคำหนึ่งไปแล้วจ้า จ้าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้า วันนี้พาครอบครัวมากินบุฟเฟ่แซ่บๆคือเก่าละจ้า กินอย่างกระแซ่บกินกับครอบครัวกินยังไงก็อร่อยจ้า กินกับคนที่เรารัก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ